โจ้อีโจ้
โอ้ย อีดอก ได้อยู่ได้อยู่ ฉันได้ฉันได้ นี่
เองก็เสือกเรื่องของคนอื่นเขาไม่ใช่เรื่องของมึงเลยตั้งแต่ลากยาวมาเนี่ยใช่เรื่องของมึงไหมตอบไม่ใช่แต่มึงก็เสือกเพราะอะไร
ตายค่ะ ตายค่ะ เอาละค่ะสวัสดีทุกคนนะคะพบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้วนะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นมิจูกับ skin ใหม่ PROJECT มิจู
อีโจ้เอตรามาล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 า
จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งน่ารักมากทุกคนบอกเลยว่า skin นี้เป็น skin ที่สวยที่สุดมีความเป็น Warkyrie สุดๆเพราะว่าต้องขอบคุณคุณฟรีไทม์นะคะที่ให้ ไอ ดี นี้มายืมรีวิวนะคะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะจุ๊บมัว <laughs> ทุกคนเดี๋ยวมาดูท่า warp กันเลย ว้าย เออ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  แม่ไปก่อนนะลูก อุ้ย skin ใหม่โคตรโห้งอ่ะทุกคนอุ้ยทุกคนถ้าเต้นสายตูดสายตูดกลางสายฝนเออ baby sweat baby harder baby too
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
เออ <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวมาเล่นกันเลยว่ามิจูจะเป็นยังไงสาย first style ด้วย นี่อีสัตว์อีสันดานอุ้ยอุ้ย skin สวยมาก ไม่ได้เล่น Naafiri นานแล้วว่ะนอยอ่ะ โง่มากเจอโก มิจูกัดมันเลยลูกเลิศมาดี ตัวแม่อ๋อ ว้าว
Hello, motherfucker.
เวรกรรมก็มีจริงเวรกรรมก็บาปจริงแหละปล่อยมันผ่านไป
สันดาน อีเหี้ยคือมันแรงเกินนะคุณนาตอนแรกฉันรอดแล้วว่าอีเหี้ยอีกระเทยชาโคเสลอแม่ไม่รักมึงอีดอก ว้ายกูจะตายแล้วช่วยด้วย อุ๊ย อ๋อ
An ally has been slain. An enemy has been slain.
มิจู
ปิจูเดตรามาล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 า
ออกไป
Enemy rampage.
เรื่องของมึงเถอะอีตุ๊ดนี่นะคะเจอกูกลับบ้านดีกว่าโอ้ยดูทุกคนถ้าว่าคือ skin เนี้ยสวยมากฉันคิดว่ามันสวยแบบ สวยที่เหมือน skin ธรรมดาไปนิดนึงมันมีความที่แบบอะไรนะสีแดงเหมือน skin ธรรมดามันก็เลยแบบมันก็เลยแบบว่า เหมือนเลือด skin ธรรมดาแบบทั่วไปอะไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่ามีประดับ ไอ ดี ก็ดีไหมดีค่ะสำหรับ main Naafiri มันก็ main ฉันแหละแต่มัน nerf จนจนฉันแบบเล่นไม่ได้อะฉันเล่นไม่เป็น
Slain.
มึงเองก็เสือกเรื่องของคนอื่นเขาไม่ใช่เรื่องของมึงเลยตั้งแต่ลากยาวมาเนี่ยใช่เรื่องของมึงไหมตอบไม่ใช่แต่มึงก็เสือกเพราะอะไร
ตายค่ะ ตายค่ะจิก
Shut down.
นี่ช่วยเอานี้ อีป่ามันอยู่ไหนไม่รู้อยู่ล่างแน่เลย นี่นะคะ เปิดก่อนได้เปรียบค่ะอีลูกตูด ตอนนี้สรุปเคสลินจะออกอะไรอ่ะไม่เป็นรูปเป็นร่างเวอร์
Enemy has been slain.
เลิศ ตายค่ะอีดอกโง่ คิดว่ากูไม่รู้แผนมึงหรอ อุ๊ย อีดอกกูต้องรีบไปช่วยเขา
มาเอาอะไร
Slain an enemy.
หนีไปไหนมึงอ่ะ หืมมึงหนีไปไหนคะ
Double kill.
มึงจะหนีกูไปไหนคะอุ๊ย โง่มาเอาอะไรอีดอก สารแหน่นะ ไม่มีอันตีอ๋อ ไม่มีอันตีอ่ะโอ้ย มานะคะ มาสี่อีดอก ไว้คุณน้า โอเคคุณน้าหนูกำลังไป อันติเวลเบตทำอะไรได้เนี่ยฉันยังไม่เคยเล่นเวลเบตเลย วายจินเฉากระเทย กลับบ้านดีกว่า โอ้ยคลิปดันอ่ะต้องรีบเคลียร์ก่อนแล้วเราจะกลับบ้านค่ะทุกคน มีจู้ นี่อุ้ยส่องหาคนล้านอีดอก ออกอันนี้นะคะทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะออกอันนี้ต่อนะคะเจาะเกาะออกเจาะเกาะทำไม ไม่มีตัวแทงขนาดนั้นออกไปได้นะคะเพราะว่ามันมีจุดตาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเขาปรับใหม่แล้วก็ได้รับเจาะเกาะด้วยแล้วก็แถมให้ศัตรูสโลอีก นะคะ ได้รับจุดตายด้วยมันเลยคุ้มตรงนี้นะคะสำหรับไอเทมนี้ โอ้ my god
Your turret has been destroyed.
อุ้ยแล้วเพื่อนโดนอ่ะ
อีโจ้อีโจ้
โอ้ย อีดอก ได้อยู่ได้อยู่ ฉันได้ฉันได้ นี่ นี่นะคะ อย่ามั่นนะคะพวกมึงอ่ะอย่ามั่นนะคะ อุ้ยทุบของให้ฉันเหรอคะ เอา เพื่อตัวเอง เอาเลย หืมทำให้แฟดนะ กลับบ้านก่อนค่ะทุกคน แป๊บเดียวนะคะ ไฟเดียวทุกคนเราก็ได้ของแล้วนะคะต่อไปเราจะออกเป็น Eight of Night นะคะทำให้เรากัน skill สักตัวหนึ่งเนาะนี่นะคะการเล่นมิจูกลับมาเล่นมิจูพอ skin ใหม่ พูดก็พูดเถอะอุ๊ยเอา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 
จับมันตายเลยบีบี้ไม่ต้องไปสนใจมัน
อะไรคะมึงอะ มึงอะไรคะ
โอ๊ยช่วยด้วยสุรัตน์วิภาวดีถูกยิงโอ๊ยช่วยด้วย
อืมควาย จะสู้ เลิศเลิศเลิศเวลเบตเลิศ เลิศ
จุ๊มเหม่งมีอะไร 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 จุ๊มเหม่งมีอะไร
นี่นะ ไปไหนคะ
Legendary.
อีกระเทยแก่ มึงคิดว่าจะหนีกูพ้นเหรอ
อืมไปไหนคะมึงจะไปไหนคะ มึงจะไปไหนคะต้นเกมมึงทำอะไรกูไว้ อืมมึงจะไปไหนคะ มึงจะไปไหนคะกลับบ้านแล้วนะคะอุ้ยรอได้เอ็ดออฟไนท์ก่อนค่อยซ่าค่ะค่อยเยียวเปียวรัดน้องไม่ละป่าไม่เอามังกรเหรอลูก <laughs> ป่าหนูไม่เอามังกรละเลือก มีตู้เอามีตู้ เอา เปิดตีฟรีโรยอีกกระเทยนะคะอุ้ยอ่ะกูเจอตัวหนึ่ง
กลับมันตายเลยบีบี้ไม่ต้องไปสนใจมัน
นี่นะคะ นี่นะคะ อีดอก กลับบ้านก็ได้ค่ะ บวกกันเลยบวกกันเลยกำลังไปวิ่ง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 
พวกกระเทยตีอะไรกันนักหนาค่ะเลิกตีได้แล้วกลับไปนอนเถอะ
Legendary
Double kill.
หมาฉันจะตายไม่ได้นะคะ
Your team has destroyed a turret.
อุ๊ย อ้าว
Victory!
จี จี ค่ะ <laughs> เลิศ อยู่ดีมาก โอ้โห S บวกด้วย โอ้โห โอ้โห เกมไวมากทุกคนเอาไปสองหมื่นสามไวมาก เล่นเกิดขนาดนี้ เอาละค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างกับการเล่น Naafiri หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ กับการเล่นเลนกลางนะคะ มันสามารถเอาไปเล่นเลนกลางหรือว่าเอาไปป่าได้นะคะทุกคนสำหรับกองทัพ Warkyrie นะคะ บอกเลยว่า Naafiri เนี่ยเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆ ถ้า skill Q แม่นแค่นั้นเอง ตัวเป็นตัวที่ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะคะ แถมละลายแทงได้ง่าย แต่ถ้ามีแทงเยอะก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ ก็ด้วยความที่ชีเป็น assassin เนาะ ก็ไล่เก็บได้ง่ายเลยทุกคน เอาละค่ะทุกคน คิดว่าคลิปนี้สั้นไปก็ลองคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปยาวๆมาให้ คือเกมมันค่อนข้างชิลอะค่ะ มันเลยสบายๆอะค่ะ เออ ก็เลยแบบจบไวนิดนึงอะค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคน ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของ Warkyrie ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บาย